สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำสายอาชีพตีใกล้ที่เล่นง่ายที่สุดนะครับไม่รวมสายเวทเนาะ คลิปนี้ให้การสนับสนุนโดยร้านเติมเกม Over Top Up บริการดีเติมถูกปลอดภัยมั่นใจทุกการเติมมีบริการทุกเกมมือถือให้คำปรึกษาได้ถ้าหากว่าคุณเติมไม่เป็นสนใจใช้บริการไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆ แอดไลน์ at over underscore top up หรือทักเข้าไปที่แฟนเพจ Over Top Up ได้เลยครับผมคลิปนี้จะทำเพื่อผู้เล่นใหม่ที่หลงเข้ามาชมคลิปของผมแล้วจะได้นำไปตัดสินใจในการเลือกเล่นนะครับสายกายภาพหรือว่าสายตีใกล้นั้นจะมีทั้งหมด ห้า อาชีพนะครับอันดับที่ ห้า นะครับ Force Blader Force Blader หรือว่านักดาบเวทนะครับผมจะใช้ดาบแล้วก็โอบหรือว่าคิตตันในส่วนของอีกข้างหนึ่งก็ได้นะครับเรียกได้ว่าใช้ทั้งของกายภาพนะครับแล้วก็ของเวทเลยแต่ว่า skill ของตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากๆเลยมีทั้ง debuff มีทั้ง buff เพิ่ม damage ของตัวเองนะครับไหนจะ skill ที่ค่อนข้างที่จะนานด้วยนะครับแต่บอกได้เลยว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เท่มากด้วยความที่ status มัน balance มากจนเกินไปในช่วงแรกเนี่ยครับค่อนข้างที่จะเล่นยากมากๆเลยต้องอาศัยความชำนาญในการเล่นนะครับผมมองว่าเป็นอาชีพที่เล่นยากที่สุดในสายตีใกล้เลยครับเพื่อนๆ ลำดับที่สี่ครับผม Blader หลายๆคนคงจะคัดค้านนะครับสำหรับ Blader เฮ้ยพี่เล่นยากจริงหรอเราลองนึกภาพผู้เล่นใหม่นะครับมาเล่นดาบคู่มีกรงเล็บแต่ว่าใส่ชุดที่เปราะบางที่สุดในเกมนี้นั่นก็คือชุด Material Set นะครับก็คือชุดจาก Desert Queen นะครับผู้เล่นใหม่นะครับผมที่ยัง combo ยังไม่แน่นกด buff ที่ยังไม่ถูกจังหวะหรือว่ามี position ใน dungeon ที่ไม่ถูกต้องนะครับพอเรายืนใน dungeon ต่างๆนะครับ monster เนี่ยอาจจะรุมผู้เล่นใหม่ตายได้ง่ายๆเลยดังนั้น Blader นะครับผมถ้าแปลงร่างไม่ถูกจังหวะแปลงร่างเป็นกรงเล็บตี monster ได้แค่ตัวเดียวก็อาจจะโดนมอนรุมตายได้ผู้เล่นใหม่นะครับผมอาจจะต้องหาความชำนาญเช่นเดียวกับ Force Blader เลยนะครับแต่ก็ไม่ยากเท่า Force Blader นั่นเองครับ อันดับที่สามครับผม Warrior Warrior หรือว่าดาบใหญ่เนี่ยนะครับผมเป็นอาชีพที่ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปผมมองว่าควรที่จะอยู่ตรงกลางมากที่สุดแล้วมีทั้ง damage มีทั้งเลือดนะครับแต่ก็ไม่ได้มีพลังป้องกันที่เยอะอะไรใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีถ้าโดนมอนลุมเยอะๆแล้วเรากด skill ที่มันช้ามากๆอะไรแบบนี้นะครับถ้าผู้เล่นใหม่เล่นไม่เป็นจริงๆนะครับดูดเลือดมอนไม่ทันก็อาจจะตายได้หรือว่ากดยาไม่ทันกด buff ไม่ถูกกด buff หน้าแดงอย่างเงี้ยครับแบบไม่รู้เรื่องเลยโดนมอนตีตายได้ครับแต่ว่าถ้ากดเป็นแล้วมันก็เป็นอาชีพที่ balance อาชีพหนึ่งเลยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับ Warrior นะครับไม่ยากไม่ง่ายมากจนเกินไปนะครับ อันดับที่สองครับผม Force Shielder Force Shielder นะครับเมื่อก่อนมันเป็นอันดับที่หนึ่งด้วยพลังป้องกันที่สูงมากทำให้เวลาที่เราลงดันต่างๆหรือว่าเวลาที่เราเก็บเลเวลอะไรแบบนี้ครับมันทำให้เราไม่โดน monster ตีตายได้ง่ายๆดังนั้นเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากเลยสำหรับ Force Shielder ดาบโล่นะครับผม เราจะทำ quest ลงดันนะครับเราไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะโดนมอนตีตายไหมแถม skill นะ combo ก็น่าสนุกด้วยแต่ว่าติดอยู่ตรงที่ damage นะครับมันน้อยไปหน่อยดังนั้นมันเลยอยู่ที่อันดับที่สองนั่นเองครับ อันดับที่หนึ่งครับผม Gladiator Gladiator นะครับเป็นอาชีพใหม่นะครับผมแซงหน้า Force Shielder มาเลย ผมมองว่าเป็นอาชีพที่ครบเครื่องมากที่สุดในเกมนี้แล้วนะมีทั้ง heal นะครับมีทั้ง buff absorb damage นะครับหรือว่า buff ของ Force Shield ก็มี หรือว่า buff หน้าแดงก็มีนะครับ buff resist ก็มีนะครับผมการล้มอะไรแบบนี้นะฮะ skill กระโดดเข้าไปหาคู่ต่อสู้ก็มี debuff ก็มีคิดดูสิฮะเพื่อนๆ ครบเครื่องขนาดไหนแถม skill โจมตีนะครับก็ไม่ได้ช้าด้วย skill combo มีกระโดดไปหน้าไปหลังนะครับใช้แค่สาม skill แต่ว่าสาม skill นั้นอะเร็วมากๆนะครับแล้วแถมเวลาแปลงร่างอะไรพวกนี้นะครับ damage ไม่ใช่น้อยๆด้วยนะครับผมแปลงร่างก็ตีเร็วนะครับตีก็แรงเหมือนกัน ดังนั้นผมเลยให้ Gladiator นะครับเป็นอาชีพที่เล่นง่ายที่สุดครับเพื่อนๆอ่าหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับว่าเราจะเลือกเล่นคาบาวอาชีพไหนดีนำไปตัดสินใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมห้าตัวละครสายตีใกล้ก็มีประมาณนี้ใครที่อยากรอชมสายเวทนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับผม